ขอบใจมากนะนิชา Happy birthday นะลูกทั้งคู่เลยนะ Happy birthday ลูก
ไปจับ น่ากินอ่ะ น่ากิน
อยากกินอยากกินนะสิอยากกินนะสิอยากกินนะสิ
กิน
อยากกินนะสิ
มันโลค่ะ
ที่ว่าอยากกิน
ไม่อยากกิน
ไอ้ทำหน้าทำตาว่าอยากกินดิ
อยาก
อันนี้ก็อยากกินเหรออันนี้ก็อยากกินเหรออยากกินเค้กเหรอใช่ไหมมีถ้วยเดียวทำไงอะ อะ
มันไม่รู้
อยากกินไหมไม่รู้ อยากกินเหรอพี่ กิน
ไป
อ่าไป อ่ะป้อนเพื่อนด้วยป้อนเพื่อนด้วยป้อนเพื่อนด้วยป้อนเพื่อนอ่ะอ่ะป้อนเพื่อนด้วยเอออ่ะป้อนเพื่อนด้วยเร็วป้อนเพื่อน
แล้ว
กินเลยกินเลยลูกกินเลย กินเลยควรให้หมดเลย กินเลย ไปแบ่งฝาแฝดกินหน่อยไปแบ่งฝาแฝดกินหน่อย อ่ะแบ่งฝาแฝดกินหน่อยเลย
หนูเคย
แบ่งฝาแฝด
ครูคะ วันที่ 1ปิดเทอมหนู ปิดเทอมวัน
เอ้ยอร่อยมากเลย อ่ะให้คอปเตอร์มา อ่ะกินเลยลูกกินเลยกินเลยมีถ้วยเดียว เอ้ยมีถ้วยเดียวกินหลายคนเลยเนาะกินเลยลูกกินเลย อ่ะกินเลยลูกกินเลย
อร่อย
อร่อย เออให้ฝาแฝดมั่งให้ฝาแฝดมั่งให้ฝาแฝด เออให้ฝาแฝดมั่งลูกเอ้ยอ่ะอันนี้ให้ทีมั่ง
หนูขอมั่งหนูขอมั่งครูไม่ได้กิน
ถ้วยเดียว ถ้วยเดียวกินหลายคนเลย
ผมกินน้ำครับได้ครับผมคุณครูยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินสักชิ้นหนึ่งเลย